สวัสดีครับ เรื่องสปก.นี้ ยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการ ให้ไปออกสปก.สี่ขีดหนึ่งหกสาม ก็ยังไม่วายที่จะ มีเรื่องมีราว นะครับ ประเด็นก็คือ มองว่าการออกสปก.สี่ขีดหนึ่งหกสามนั้น ก็ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นการแก้ปัญหา ที่ปลายเหตุ มากกว่า นะครับ แต่ถ้า มีการวางแผนอย่างดี นะครับทำให้รัดกุมมากกว่านี้ สิ่งที่มันเกิดข้อวุ่นวายในบ้านเราเมืองเรา มันก็คงจะไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ทำไมผมเอ่อผมผมจึงบอกว่า ทำไมผมจึงบอกว่า มันมีเหตุลักษณะวุ่นวาย ก็คือคนที่มีชื่อในเอกสารนะครับหรือผู้ที่ ครอบครองที่ดินโดยได้รับอนุญาตเนี่ย มีทั้งเสียชีวิตและไม่เสียชีวิต นะครับ ในกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีหลายคน ที่ได้นำที่ดินไปขาย ยกแปลง หรือบางส่วน นะครับ ขณะเดียวกันที่นำที่ดินไปขายนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิด กฎหมาย นะ ก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับว่าโอเคคุณขายไปเท่านี้แล้วมันผิดกฎหมาย ขายไปยกแปลงมันผิดกฎหมายแต่เขาก็มีระเบียบ นะครับมีการผ่อนปลนให้แก้ไขตัวบทกฎหมายหรือเพิ่มเติมเข้ามาในระเบียบข้อหกสิบสอง ให้ผู้ที่ซื้อที่ดินไปยื่นเช่า นะครับ แต่สิ่งไม่คาดคิด ก็คือ คนที่ได้รับอนุญาตที่มีชื่อในเอกสาร ได้นำสปก.ตัวเอง ไปจำนำจำนองที่ธนาคารธกส.นะครับ เนี่ยมันจึงเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่า แน่นอนแหละคนที่เข้าไปซื้อที่ดินสปก.นะครับ ก็รู้ว่าซื้อไม่ได้ถึงจะบางครั้งถึงจะบอกว่าเป็นการโดนหลอกไม่รู้ว่าเป็นสปก.แต่การซื้อที่ดินจะต้อง ใช้ความระมัดระวัง นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาตำหนิท่านหรอก ผมมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อมีการผ่อนปลนแบบนี้แล้วยังไม่วายที่จะวุ่นวาย นะครับเนื่องจาก เจ้าของที่ได้นำ ที่ดินไปเข้าธนาคาร นำใบไปเข้าธนาคาร บางจังหวัด ก็รับเรื่อง นะครับ เพราะว่าบางคนก็ยินยอมที่จะเป็นหนี้ต่อเพราะตามกฎหมายสปก.คนที่ รับภาระ ในที่ดินตรงเนี้ยคือรับที่ดินตรงเนี้ยมาครอบครองเนี่ย จะต้องรับภาระหนี้สิน ที่เกิดขึ้นกับ ธนาคารมาด้วย หรือเอาใบไปไว้ที่สหกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่เกิดจากใบตัวเนี้ยเป็นหนี้คนที่รับที่ดินต่อ ไม่ว่าจะเป็นการรับมรดกลูกๆหลานๆ หรือใครก็ช่าง นะครับหรือเป็นคนซื้อตามระเบียบข้อหกสิบสองนี้ในสองปีนี้ ก็เหมือนกัน ก็จะต้องรับภาระหนี้สิน มาด้วย นี่ไงครับมันจึงเกิด ความวุ่นวายขึ้น เจ้าหน้าที่สปก.บางจังหวัดก็ทำให้ บางจังหวัดก็ไม่ทำให้บอกให้ไปไถ่เอาใบตัวจริงมาก่อน นะครับ ประชาชนหลายๆที่ก็เลยงวยงงและสงสัยว่าตกลง ทำไมมันไม่เหมือนกันบางที่ทำได้บางที่ทำไม่ได้ นะครับ นำซ้ำไปกว่านั้นนะครับ เจ้าของที่ดิน อ่าไม่ใช่เจ้าของที่ดินสิผู้ได้รับอนุญาต ยังนำที่ดิน บางส่วน ไปแอบโอนให้กับ ทายาทตัวเอง นะครับไปแอบโอนให้ทายาทตัวเองไม่ไม่ใช่บางส่วนนะโอนให้หมดเลยทั้งแปลง นะครับโดยทายาทตัวเองก็เป็นเกษตรกร แล้วก็มีสิทธิ์รับโดยทายาทโดยธรรม งานเข้าสิครับ พอโอนไปให้ทายาทแล้ว แล้วคนที่ซื้อที่ดินสปก.อยู่ แบบผิดๆได้มาแบบไม่ได้รับอนุญาตนะ แต่กฎหมายเขาระบุให้ระเบียบเขาระบุให้ว่าให้ไปยื่นเช่ากับสปก.นะพอไปยื่นปุ๊บ ทายาทก็เล่นแง่ <laughs> ไม่ไป นะอ้าวไม่เซ็นไม่อะไรทั้งสิ้น นะครับ ถ้าในทางการสอบสวน จริงๆนะครับ ถือว่าคุณพ่อได้สละสิทธิ์หรือคุณแม่ได้สละสิทธิ์ที่ดินตรงนี้ ตั้งแต่อนุญาตให้บุคคลที่ซื้อเข้าไปอยู่หลักฐานก็คืออาจจะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันในสมัยนั้นในสมัยนั้น เป็นผู้รับรู้รับทราบหรือมีที่ดินข้างเคียงมีประจักษ์พยานหลักฐานว่าคุณพ่อได้ทำหนังสือสัญญาซื้อขายจริงหรือไม่มีหนังสือสัญญาซื้อขายเป็นการเอามาค้ำประกันเงินกู้ หรือ ด้วยเหตุผลประการใดก็ช่างที่คุณเข้าไปอยู่ในที่ดิน ก่อนที่จะมีการ โอนที่ดินเนี้ย มาให้กับลูก นะครับ อันเนี้ยถ้าสืบย้อนหลังไปจริงๆ และมาบวกกับระเบียบตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่สปก.ท่านก็ต้องรับเรื่องไว้ นะครับ เพราะว่า ลูกเป็นผู้มาทีหลัง ถ้าสิทธิ์ในที่ดินตรงนั้นขาดออกไปจากมาตราสามสิบเก้าแล้ว ก็คือมีการขายออกไปแล้วไม่ว่าจะทั้งแปลงหรือบางส่วนให้กับบุคคลภายนอกแล้วถือว่าท่าน เจตนาสละสิทธิ์ นะครับแต่ท่านเอามาโยกย้ายถ่ายเทให้กับวงศาคณาญาติของท่าน หรือ เอาแค่ใบถ่ายเอกสารมาขายให้พี่ป้าน้าอา เพื่อนบ้าน ใบตัวจริงคุณเอาไปแอบจำไว้ที่ธนาคารธกสโดยไม่ได้บอก นะก็แบ่งที่ดินให้กันทำกินนะส่วน คุณก็ใช้เงินที่เอาออกมาเป็นล้าน ไปเอาเงินออกมาเป็นล้านหรือ หกเจ็ด แสนนะครับจากธนาคารธกส ก็เอามาขายคุณก็แบ่งที่ดินให้เขาทำกิน อันเนี้ย แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยว่าเป็นหนี้ที่ธกส อาจจะ คิดว่าเป็นการซื้อขายโดยผิดกฎหมายก็เลยไม่ได้คิด ตรงนี้ไป แต่ในเมื่อที่คุณรู้แล้วว่าเขามีระเบียบออกมาสองปีเนี่ย ให้ผ่อนปลนได้เนี่ยให้ผู้ที่ซื้อที่ดินมา ได้มีสิทธิ์ครอบครองในที่ดินที่ตัวเองที่ตัวเอง พักอาศัยอยู่แล้วก็ทำเกษตรกร เพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องหาวิธี นะครับ ต้องช่วยเขาเวลานั้นคุณอยากจะได้เงิน คุณมาบอกเขาเขาก็ช่วยซื้อบางคนต้องใช้คำว่าช่วยซื้อเลยนะมาขอร้องแทบตายว่าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินใช้หนี้สินไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเขาจะมายึดนู่นนี่นั่น พันปัญหาสารพัดที่ท่านยกมาให้กับบุคคลที่ซื้อที่ดิน พอถึงวันที่ มันถูกกฎหมาย ในระดับหนึ่งคือเป็นการผ่อนปลนมันไม่ได้ถูกถ้าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวดราม่าอีกเดี๋ยวดราม่ากับผมอีก เป็นการผ่อนปลนจะหมดเขตในเก้าธันวาคมปีหกแปดนี้แล้วนะครับ เนี่ยพอมันเกิดลักษณะเนี้ย คุณก็ต้องยินยอมพร้อมใจ ไปทำสิ่งที่มันถูกต้อง หรือ คำว่าสิ่งที่ถูกต้องก็คือคุณถ้าเขาเจตนาไปยื่นสปกสี่หนึ่งหกสามคุณก็ไปเซ็นสละสิทธิ์ให้เขาคุณก็ต้องยอมรับชะตากรรม นะครับยอมรับในสิ่งที่ผลพันธ์ที่คุณได้กระทำไว้ แมนแมนนะครับถ้าผู้หญิงก็แฟร์แฟร์ อย่าให้เขาว่าให้เราได้ ทีนี้ในกรณีเสียชีวิตเนี่ย แน่นอนแหละครับ สัญญาการซื้อขายมีแล้วแล้วก็มีพยานประจักษ์พยานทุกอย่างว่า ก่อนผู้ตายได้เสียชีวิตลงได้มีการอนุญาต โดยชาวบ้านต่อชาวบ้านกันเองเนี่ยทำหนังสือซื้อขายขึ้นมาแหละแล้วให้บุคคลเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ อันเนี้ยจริงๆสิทธิ์ก็ตกมาหาลูกหรือหาภรรยา แต่ถ้าสืบย้อนหลังไปจริงๆ ตามระเบียบใหม่นะครับสปก.จะต้องออก สี่ขีดหนึ่งหกสาม ให้ แต่ถ้าไม่มีระเบียบภายในสองปีนี้ สปก.ก็สามารถบอกให้ ญาติญาติมารับในการจัดที่ดินแทนที่ แล้วก็ครอบครองแบ่งสรรปันส่วนกันไปได้เลยเพราะและฟ้องขับไล่กับบุคคลที่ซื้อที่ดินสปก.ด้วย นะครับ แต่ถ้าลักษณะแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยมันมีกฎหมาย ควบคุมอยู่สองปีเพราะฉะนั้น จากที่ผิดผิดมาตอนนี้ก็กำลังถูกอยู่และกำลังจะผิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะจะถูกถึงแค่วันที่เก้า หลังจากวันที่เก้าเป็นต้นไป นะหน่วยงานราชการสปก.ทั่วประเทศปิดลงปุ้ม ช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งหรือห้าโมงเย็นเนี่ย จบแล้วครับ ถ้าไม่ขยายเวลาออกไปอีกก็จบแล้วครับ ก็ไม่สามารถยื่นเช่าที่สปก.ในที่ดินแปลงเดิมได้อีกต่อไป สิ่งที่ทำได้นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์นี้ ผมเชื่อว่าจะต้องมี คนที่ไม่ไปประสงค์ที่จะทำแบบนี้เยอะเลยแล้วก็ตกหล่นที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เยอะเหมือนกัน นะทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ไม่ได้รู้เรื่องเอ่อก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้แบบชัดเจน อธิบายกันถูกๆผิดๆนะครับอธิบายบอกประชาชนผิดๆนะผู้ใหญ่ เขาจะเสียที่ดินนะครับ เราจะต้องเอาความรู้ที่แท้จริงบอกประชาชนนะวิธีแก้ต่อมาเลยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ต้องเอาต้องยอมให้เขาเอาไปออกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร นะถ้าเป็นญาติพี่น้องกันหลังจากที่โฉนดออกมาปุ๊บนี่ก็แบ่งกันได้เลยนะครับในเครือญาติโดยธรรมเนี่ย แต่ถ้า เป็นคนนอกเนี่ยก็จะต้องรอให้เอกสารเนี่ยครบสองปีแล้วค่อยเอาไปทำการซื้อขายกันที่สปก.แต่ในห้วงระยะเวลาเนี้ย คุณจะต้องหนาวหนาวร้อนๆคนที่ซื้ออยู่ นะครับไม่ใช่แค่คนที่ซื้อ เพราะคนที่ซื้อก็อยู่ในตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับคนที่มีชื่อในเอกสารด้วยก็ต้องหนาวหนาวร้อนๆเพราะอะไร ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบเจอว่าคุณไม่ได้ไปทำตามเงื่อนไขนะว่ามีคนเข้ามาอยู่ในที่ดินของคุณก่อนเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย หรือคนที่ซื้อเนี่ย ไม่ได้ไปยื่น สี่หนึ่งหกสาม ก่อนเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยทุกอย่างเหมาะเจาะกันหมดเลยทั้งคนซื้อคนขาย นะครับถ้าเขามาตรวจเจอนะ เขาเพิกถอนได้เลยครับถือว่าคุณผิดมาตราสามสิบเก้า และคนซื้อจะกลับมาเช่าที่ดินจากสปก.อีกมาเรียกร้องสิทธิ์อีก ไม่ได้แล้วครับ ผมฝากไว้ให้คิดนะ ใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเจอไลน์ส่วนตัวผม นะครับเดี๋ยวนี้เวลาทักไลน์ผมมาผมจะชอบส่งเป็นวิดีโอ นะครับส่งเป็นวิดีโอตัวเป็นๆของผมให้ดูผ่านไลน์เลยว่าไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับไม่ใช่กลุ่มมิจฉาชีพ นะ ของแท้จะต้องชื่ออนุศักดิ์บัวระภาเท่านั้น รับปรึกษาปัญหาที่ดินทุกประเภท เป็นการให้คำปรึกษานะครับไม่ได้ไปรับว่าความนะ เพราะคุณสมบัติผมไม่ถึงขนาดนั้นผมไม่ได้เก่งกาจสามารถขนาดนั้น อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์ มีเรื่องราวต่างๆที่ผมคิดได้ผมก็จะนำเสนอพี่น้องแบบนี้ เพื่อให้พี่น้องได้เดินทางไปในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่อยากให้เสียหรอกครับที่ดินที่ดอนต่อให้เป็นที่ดินของรัฐผมก็ไม่อยากให้ท่านเสียหรอก ไหนๆแล้วก็ทำกินมาแล้วปลูกบ้านสร้างเรือนทำเกษตรใส่อยู่ดีๆจะโดนยึดคืนเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงคุณก็ต้องยอมครับเพราะว่าที่ดินไม่ว่าจะเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรหรือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสปก มันคือที่ดินของปฏิรูปครับ ไม่ใช่ของเรา สวัสดีครับ